นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการ เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ ผลักดันการแก้ไขปัญหาในทุกมิติ พร้อมลงนามข้อตกลงที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ เดินทางไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนางฮวาซุนหยิง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมด้วยผู้บริหารของรัฐบาลจีน และเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย รวมไปถึงเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปักกิ่ง ร่วมให้การต้อนรับ สำหรับภารกิจของนายกรัฐมนตรี ได้นำคณะเข้าพบหารือกับนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และนายเจ้าเล่อจี้ ประธานสภาประชาชนแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อขับเคลื่อนความสัมพันธ์ และความร่วมมือในทุกมิติ หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะเดินทาง เพื่อไปวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์วีรชน จัตุรัสเทียนอันเหมิน และเข้าร่วมพิธีตรวจแถวสวนสนาม ภายในมหาศาลาประชาชน และเข้าพบปะหารือ ร่วมกับนายหลี่เฉียง นายกรัฐมนตรี สาธารณรัฐประชาชนจีน และคณะ และจะเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงต่างๆ ระหว่างไทยกับจีน ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจ การค้าการลงทุน และข้อตกลงต่างๆ ระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ที่ได้บรรลุข้อตกลงระหว่างกัน หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีของไทย ได้เห็นชอบในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจไทยจีนหลายฉบับ ที่เป็นประโยชน์ระหว่างสองประเทศ